เรามาดูราคาตั๋วเครื่องบินนะครับ ที่เราจะเดินทางจาก ไทยนะครับ ก็คือกรุงเทพไปที่คุนหมิงประเทศจีนนะครับ เทียบกับรถไฟนะครับ ที่เราจะนั่งรถไฟจาก เวียงจันทน์นะครับ ไปที่คุนหมิงประเทศจีนนะครับ ราคานะครับ ผมเช็คล่าสุดนะครับ บินตรงนะครับ จากกรุงเทพนะครับ ไปที่คุนหมิงประเทศจีนในราคาหมื่นกว่าๆนะครับ หมื่นกว่าๆนะ เช็คราคาล่าสุดแล้วนะครับ ราคาประมาณหมื่นกว่าๆแต่ถ้าเรานั่งรถไฟนะครับลาวจีนนะครับ จากเวียงจันทน์ไปที่คุนหมิงก็ น่าจะ <laughs> ครึ่งครึ่งนะครับ ครึ่งครึ่งนะครับ ก็เลือกวิธีนั่งแบบ วี ไอ พี ก็ได้นะครับ ผมได้ทำคลิปรีวิว การไปนั่งเบาะ วี ไอ พี นะครับ ของรถไฟลาวจีนอยู่นะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ เพียงแค่ว่าข้อแตกต่างระหว่างการนั่งรถไฟไปกับการนั่งเครื่องก็เครื่องบินก็จะเร็วหน่อยนะครับ แต่ว่ารถไฟก็สิบ สิบชั่วโมงนะครับ จาก เวียงจันทน์ไปที่คุนหมิงนะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับ ข้อแตกต่างนะครับ นั่งเครื่องก็ เร็ว แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ดูวิวข้างทางเยอะนะครับ เพราะว่ามันบินแป๊บเดียวนะครับ ส่วน การนั่งรถไฟเราก็จะมีอรรถรสอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ได้ดูชมวิวข้างทางไปนะครับ ดูนี่นั่นนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ส่วนราคาก็ครึ่งครึ่งนะครับ ครึ่งครึ่งนะ ค่าตั๋ว กับ ค่าตั๋วเครื่องบินกับค่าตั๋วรถไฟระดับ วี ไอ พี นี่ก็ครึ่งครึ่งนะครับ ตั๋วเครื่องบินระดับ Eco นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ Business นะ กับเทียบกับ นั่งรถไฟแบบ วี ไอ พี Business นะครับ ราคา ถูกกว่า ใช้ระยะเวลานานกว่า ราคาแพงนั่งเครื่องก็จะเร็วนิดหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับ ผมก็จะไป แนวเส้นทางรถไฟลาวจีนนะครับ อย่างที่เคยรีวิวไว้ให้นะครับ ก็ สมาชิก เอฟ ซี ท่านไหนจะไปด้วยกันก็สามารถที่จะ inbox add ไลน์มานะครับ วิศวะพาเที่ยวจีนนะครับ พบกัน เร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ตอนนี้กำลังวางแผนนะครับ แล้วก็ยื่นวีซ่า แล้วก็วีซ่าออกแล้วก็ไปกันนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันนะครับ ค้าขายจีนรวยครับ